สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรอินดาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอำพร อินดาค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ เช่นพริก มะเขือ มะกรูด มะนาว
ผักหวานบ้านผักหวานป่า ข่าตะไคร้มีครบหมดเลยค่ะ มีมะนาวโห่มีกระชาย มีฟ้าทะลายโจร มีมะนาว มีมะม่วง มีมังคุด ละมุด ทุเรียน สับปะรด ลิ้นจี่ เลี้ยงหอยเชอรี่ค่ะ เชอรี่สีทอง
ลุงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ครอบครัวลุงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับ